ที่สิบสองส่งตัวมา เสียงล้อเกวียนที่บดถนนของเจ้าอิงวานั่งมาเคลื่อนตัวมาถึงหมู่บ้านหวงหลินก็สายมากแล้ว ท่านลุงหองอจินเอาข้าวของลงไปเก็บที่บ้านก่อน หองอเหมยก็เลยถือโอกาสวิ่งไปเอาเครื่องมือในห้องเพื่อใช้ในการวัดตัวของหวังอี้หลินกับเจ้าอิงวา จากนั้นก็บอกมารดาว่าจะกลับมากินข้าวเย็นทีเดียว หลังจากที่จ้างอิงวาเอ่ยปากให้นางไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันตอนนี้นั่งเกวียนมาบ้านของเจ้าอิงวาอยู่ด้านเหนือของหมู่บ้านใช้เวลาเดินเท้าไม่นานนัก พอนั่งเกวียนยิ่งเร็วกว่าเดิมแต่ยังไม่ทันถึงบ้านเสียงร้องไห้เสียงทะเลาะด่าทอของใครบางคนทำให้พวกนางต้องหยุดมอง ในยามนั้นก็มีชาวบ้านออกมามุงดูกันมากมาย ทั้งที่เป็นช่วงเวลาทำนาอยู่แต่เสียงแผดร้องของสตรีมันดึงดูดให้พวกเขาต้องวางมือเผื่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นจะได้ช่วยเหลือทันภาพตรงหน้าคือสตรีสองคนกำลังทุบตี ทั้งดิ้นทั้งเตะจนบุรุษตัวใหญ่หน้าแดง ใช้เท้าเตะไปหลายครั้งแต่ก็พอจะรู้ว่าเขายังออมมือไม่ถึงขั้นบาดเจ็บร้ายแรง พวกเจ้าเป็นหนี้หากไม่มีเงินมาจ่ายก็ต้องเอาคนมาใช้หนี้ นายน้อยอุตส่าห์ยอมยกหนี้ให้ยังจะมาโวยวายอีกลากตัวไป ชายคนที่มีร่างกายสูงใหญ่ผิวดำจนขึ้นเงาใบหน้ามีรอยแผลเป็นทำให้ยิ่งดูน่ากลัวมากขึ้น สั่งลูกน้องที่ติดตามมาด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด อยากลงมือให้หนักแต่กลัวว่าสตรีที่เจ้านายจะเอาไปแทนหนี้จะหมดราคาลง พวกเจ้าเป็นหนี้หากไม่มีเงินมาจ่ายก็ต้องเอาคนมาใช้หนี้ นายน้อยอุตส่าห์ยอมยกหนี้ให้ยังจะมาโวยวายอีกลากตัวไป ชายคนที่มีร่างกายสูงใหญ่ผิวดำจนขึ้นเงาใบหน้ามีรอยแผลเป็นทำให้ยิ่งดูน่ากลัวมากขึ้น สั่งลูกน้องที่ติดตามมาด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด อยากลงมือให้หนักแต่กลัวว่าสตรีที่เจ้านายจะเอาไปแทนหนี้จะหมดราคาลง ด้านหน้ามีรถม้าจอดอยู่ผ้าม่านที่เปิดอยู่ทำให้เห็นบุรุษคนหนึ่งนั่งอยู่ภายในนั้น แต่เพราะน้ำหนักที่มีมากทำให้รถม้าที่นั่งอยู่ดูแคบถนัดตาเหมือนเขาจะรู้สึกหงุดหงิดจึงลงมานั่งบนเก้าอี้ที่คนของเขาเตรียมมา พร้อมกับรุมล้อมทั้งพัดทั้งโบก ราวกับว่าชีวิตของเขาเกิดมาถูกคนเอาอกเอาใจมาทั้งชีวิต หวังอูซีนี่เจ้ารู้หรือไม่ว่าการที่ทำให้ข้าต้องเสียเวลาจะถูกลงโทษอย่างไร คิดว่าลูกของเจ้ามีค่ากว่าที่ข้าจ่ายไปอย่างนั้นหรือ ถุย ไม่รู้จักเจียมตัว เขาถ่มน้ำลายลงพื้นมองดูภาพที่เกิดขึ้นด้วยสีหน้าดูถูกดูแคลน เมื่อมองไปยังร่างที่กองอยู่บนพื้นดิน ใบหน้านั้นเต็มไปด้วยน้ำมูกน้ำตา ช่างดูไม่ได้เลยดีแต่ว่าร่างกายยังสดใหม่แต่ก็ผิวพรรณหยาบกร้านไปนิด อาบน้ำบำรุงผิวก็พอจะแก้ขัดได้บ้าง เขาเบื่อสตรีที่อยู่ในเรือนจะแย่แล้ว หากไม่เพราะถูกฆาตโทษจากท่านลุงที่เป็นเจ้าเมืองอู้หยวน เขาคงไม่ถอดสังขารมาถึงหมู่บ้านนี้ด้วยตัวเองหรอก ไม่ได้เจ้าจะเอาลูกของข้าไปไม่ได้ ตาแก่เจ้าไม่สงสารเจียอีหรือไงมาช่วยนางเร็วเข้า สตรีที่อายุน่าจะไม่เกินสี่สิบกอดรัดบุตรสาวที่เนื้อตัวมอมแมมอายุน่าจะอยู่ในช่วง สิบสี่ถึงสิบห้า ที่โวยวายร้องไห้ นอนดิ้นรนเพื่อไม่ให้คนจับตัวจนดูวุ่นวายไปหมด ด้านหลังมีชายที่อายุไม่มากเดินตัวงอ ทำท่าหวาดกลัวใบหน้าเขามีอาการบาดเจ็บน่าจะถูกทำร้ายมาก่อนหน้านี้ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่คิดจะก้าวขาเข้าไปช่วยลูกเมียตัวเอง เจ้าอิงวาใช้มือปิดหน้าเสี่ยวหลิน นางไม่อยากให้เขาเห็นภาพการใช้ความรุนแรง กลัวว่าเขาจะติดภาพและเลียนแบบพฤติกรรม นั่นใครนะ บ้านสายรองตระกูลหวังน้องชายลุงเขยของเจ้าวันที่ย่าหลินเสียชีวิตพวกเขายังพากันมาจะยึดบ้านของเจ้า เจ้าจำไม่ได้หรือส่วนบุรุษผู้นั้นเป็นคุณชายฉู่ ว่ากันว่าเขาเป็นหลานชายเจ้าเมืองนิสัยไม่ค่อยดีนัก เพราะเขาชื่นชอบสะสมสาวงามเอาไว้ในเรือนมากมาย ยิ่งงดงามอย่างเจ้ายิ่งต้องระวังตัวให้ดี เจ้าอิงวาพยักหน้ารับดูเหมือนจะมีเรื่องนี้จริงๆโชคดีที่เจ้าของร่างเดิมเป็นคนเห็นแก่ตัวนางเลยยังมีบ้านอยู่ ไม่อย่างนั้นคงลำบากแน่หากต้องใช้ชีวิตเร่ร่อนโดยที่ไม่มีที่อยู่อาศัย ทันใดนั้นหวังเจียอีหันมาพบกับเจ้าอิงวาที่นั่งอยู่บนเกวียนพร้อมกับข้าวของมากมายที่นางไปซื้อมา ดวงตาของนางก็เกิดความอิจฉาในขณะที่นางกำลังเดือดร้อนอาศัยอะไรมามีความสุข หากบิดามารดาได้บ้านหลังนั้นตอนนี้นางคงมีเงินใช้หนี้ไม่ต้องถูกบังคับให้เป็นอนุของผู้ใดอย่างนี้ เดี๋ยวก่อน เจ้าเห็นสตรีที่สวมชุดสีเหลืองอ่อนผู้นั้นไหม นางเป็นพี่สะใภ้บ้านข้าพี่ชายของข้าเสียชีวิตไปวันแต่งนางเข้ามา ยังไม่ทันร่วมหอนับว่านางยังบริสุทธิ์อยู่ ท่านเอานางไปแทนข้าได้เลย สายตาทุกคู่จับจ้องมายังสตรีที่อยู่บนเกวียน มีหญิงสาวสองคนที่นั่งอยู่บนนั้น ร่างอวบอ้วนลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว ดวงตาของฉู่จือหวางเบิกกว้างกวาดสายตามองทั่วเรือนร่างที่มีส่วนโค้งส่วนเว้าด้วยแววตาหื่นกระหาย เป็นหญิงงามทีเดียวผิวพรรณก็เนียนละเอียดใบหน้าที่ไร้เครื่องประทินโฉมเสริมให้ทุกส่วนบนใบหน้าของนางโดดเด่นมากขึ้น โดยเฉพาะดวงตากลมโตเป็นประกายยามกระทบแสงสะท้อนออกมา ทำให้หัวใจอ่อนระทวยริมฝีปากสีแดงสดที่ถูกขบเม้มบอกถึงความดื้อรั้นเขาพึงพอใจสตรีที่เขาเคยเห็นมายังไม่งดงามถึงเพียงนี้เลย เราไปกันเถอะเจ้าค่ะท่านลุง เจ้าอิงวาหันไปบอกหองอจินเพราะดูแล้วเรื่องนี้นางไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องจึงไม่อยากเสียเวลากับเรื่องไร้สาระของคนพวกนี้ หวังอูซีถ้าเป็นนางข้าจะเพิ่มเงินให้เจ้าอีกห้าสิบตำลึง ไม่สิหนึ่งร้อยตำลึงไปเลยไปนำตัวนางมาให้ข้า พอฉู่จือหวังเห็นว่าเกวียนที่สาวงามนั่งอยู่กำลังจะไป เขาก็ร้อนรนเรียกให้หวังอูซีจัดการให้เขาได้สตรีผู้นี้ ไข่ออซื่อวิ่งถลันตัวออกไปกางแขนกั้นไม่ให้หองอจินเคลื่อนเกวียนออกไปจากตรงนี้ หากว่าทำเช่นนี้แล้วบุตรสาวของนางไม่ต้องไปทรมานอยู่ในเรือนของคุณชายฉู่ ไม่ว่าต้องทำอย่างไรนางยอมทำทั้งนั้น ไม่เพียงแค่ไข่ออซื่อยามนี้หวังอูซีได้ยินว่าเพิ่มเงินร้อยตำลึงมา เขาก็ไม่ลังเลใจอีกทั้งสองคนผัวเมียช่วยกันดึงรั้งเกวียนจนมันไม่สามารถเคลื่อนตัวต่อไปได้ พวกเจ้าเป็นบ้าอะไรกันนางเป็นหลานสะใภ้ของเจ้าแต่ก็ไม่ใช่สายตรงพวกเจ้าไม่มีสิทธิ์ขายนางให้คนอื่นเช่นนี้ หองอจินตวาดเสียงดังคนพวกนี้ไร้ยางอายเกินไปแล้วหองอเหมยนั่งตัวลีบเพราะความกลัว นางไม่เคยต้องอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ จึงทำได้เพียงแค่ขดตัวอยู่บนเกวียน นางพอจะรู้ว่าคุณชายฉู่ผู้นี้ค่อนข้างเอาแต่ใจ และชมชอบหญิงสาวเห็นใครเข้าตาก็ฉุดคร่าบังคับให้เป็นอนุสตรีในหมู่บ้านก็เคยถูกบังคับตัวไปเพราะเป็นหนี้ รู้อีกทีก็ตายแต่จากสาเหตุอะไรไม่มีใครรู้สตรีทุกคนไม่ว่าจะหมู่บ้านไหนก็กลัวบุรุษผู้นี้ทั้งนั้น อีกทั้งยังเป็นหลานชายของเจ้าเมืองอู้หยวนอีก หากมีเรื่องกับเขาคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ เจ้าอย่ามายุ่งนี่เป็นเรื่องภายในตระกูลของข้าไม่เกี่ยวกับเจ้า หวังอูซีไม่ยอมแพ้ตวาดกลับเพื่อเงินหนึ่งร้อยตำลึงเขาไม่กลัวหน้าไหนทั้งนั้น ตั้งแต่แรกเจ้าอิงวาเพียงแค่ขมวดคิ้วแต่ก็ไม่แสดงอาการอะไรเลย สีหน้ายังคงนิ่งเงียบไม่ได้แสดงท่าทางหวาดกลัวคนพวกนี้เลยแม้แต่น้อย มีเพียงความรำคาญใจเท่านั้นที่เผยออกมาให้เห็น ห้ามเอาท่านแม่ของข้าไปนะ หวังอี้หลินลุกขึ้นยืนกางแขนปกป้องเจ้าอิงวาอยู่ด้านหน้า ใบหน้าน้อยแดงจัดเพราะความโกรธ ดวงตาจ้องมองคนที่คิดมาทำร้ายนางด้วยแววตาดุร้ายเหมือนหมาน้อยกำลังแยกเขี้ยว จนนางหัวเราะไม่ออกเมื่อถูกเด็กอายุสี่ขวบปกป้องตัวเอง แต่ก็ชื่นใจที่เห็นว่าเด็กน้อยคิดถึงนางมากขนาดนี้ หวังอี้หลินนึกในใจว่าแม่เลี้ยงของเขาเป็นคนดีแล้วที่ผ่านมานางดูแลเขามาตลอดครั้งนี้เขาจะตอบแทนนางเองเขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายนางเด็ดขาด นี่มันเกิดอะไรขึ้น ผู้นำหมู่บ้านชื่อเกาเทียนถูกชาวบ้านเรียกตัวมาเขารู้ว่าคุณชายฉูมาคงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ที่ผ่านมาเป็นเพราะลูกบ้านไปเป็นหนี้คุณชายผู้นี้จริงๆแม้ว่าเขาอยากจะช่วยแต่หลักฐานการกู้ยืมทำให้ทำอะไรคนผู้นี้ไม่ได้เลยเจ้าอิงวามองบุรุษสูงวัยน่าจะอายุมากแล้วถูกประคองมานางเคยเห็นในความทรงจำตอนเขามาตัดสินเรื่องบ้านที่นางอยู่ตอนนั้นคนพวกนี้ก็มาหาเรื่องจะเอาบ้านหลังนั้นเหมือนกัน ยามนี้เขาเดินมาพร้อมกับชายฉกรรจ์หลายคนที่แสดงสีหน้าไม่พอใจนัก โดยในนั้นมีหงฉีกับหงเฉียวลูกหลานท่านลุงหองอจินมาช่วยผลักร่างของบ้านตระกูลหวังออกไป หลังจากที่เห็นพวกเขาก่อกวนบิดากับบุตรสาวของเขา ซูฮันสามีมั่นอิงมาพร้อมกันกับทุกคน ไม่นึกว่าชาวบ้านจะมีน้ำใจมากกว่าที่นางคิดเจ้าอิงวามองไปทางพวกเขาด้วยแววตาขอบคุณ ก่อนจะหันไปมองยังกลุ่มคนที่มาหาเรื่องด้วยแววตาเย็นชา